เฮ้ เละ หยุดกรีดไปซักดิ สูตรมาตรฐานช้อนเดียวคงไม่พอ
แม่หยุดมันเปลือง
ชอบปุยจะบอกว่า
ใช้บลีชเอ็กเซล สะอาดกว่าชัวร์ใช้บลีชเอ็กเซลเข้มข้นช้อนเดียว แถมยังประหยัดแม่ไม่ต้องกลัว
บรีดเอ็กเซสะอาดกว่าประหยัดกว่า
เสียงกว่าชัวร์ๆต้อง
สูตรมาตรฐาน
ใช้บลีชเอ็กเซลเข้มข้นช้อนเดียวเข้มข้นช้อนเดียว
โปรดักต์ผงซักฟอกบลีชเอ็กเซลสูตรเข้มข้น ได้เพิ่มเกล็ดคริสตัลที่ช่วยเพิ่มพลังในการสลายคราบได้อย่างหมดจดในหนึ่งช้อน ไพรซ์ราคา ขนาด แปดร้อย กรัม ราคา หกสิบสอง บาท สองพันสี่ร้อย กรัม หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท สี่พันสองร้อย กรัม สามร้อยสี่สิบหก บาท แบบขวดขนาด เก้าร้อย มิลลิลิตร ราคา หนึ่งร้อยสิบสาม บาท แบบถุงเติมขนาด เจ็ดร้อย มิลลิลิตร ราคา เจ็ดสิบเก้า บาท เพลสเราสามารถหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อ ซุปเปอร์มาร์เก็ต และไฮเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไป และอีกช่องทางคือการสั่งซื้อทางออนไลน์ โปรโมชั่น บลีชเอ็กเซล จัดให้มีโปรโมชั่น ซื้อ หนึ่ง ถุง แถม หนึ่ง ถุง หรือซื้อแบบถุงเติม สาม ถุง แถม หนึ่ง ถุง กลยุทธ์ทางการตลาด บลีชได้เลือกคุณชาลี ชัปปุยส์มาร่วมสร้างความตระหนักรู้ให้กับกลุ่มแม่บ้าน เพื่อเน้นย้ำประสิทธิภาพของบลีชเอ็กเซลที่ใช้น้อยกว่าแต่สะอาดกว่าสูตรมาตรฐาน วัตถุประสงค์ทางการตลาด เพื่อช่วยให้แม่บ้านหันกลับมาตระหนักว่าผงซักฟอกสูตรไหนกันแน่ที่สะอาดกว่าและประหยัดกว่า